กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ที พี Speed วี ทู นะครับผม
Yeah, yeah, let's go.
ก็วัน นี้ผมก็
I ain't the first with a curse, with a thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts.
มี มีด มีเลื่อย มีไม้ไผ่นะ ครับผม
I'm on this earth with my words and I put them all together, I assert, cause I wanna have worth.
วันนี้นะผม ผมก็จะพาท่านผู้ชม มาทำเอ่อ ทำเป็นท่อนะครับ
Working hella hard till they put me in the dirt.
ผม ทำเป็นท่อใส่เล่นๆนะ ครับผม
Gonna go far, man, listen to my words.
เรามาอยู่ในการ
Gonna be a star, man, life's like a blur.
รายการ ท็อปพาลองนะ ครับผม
When you're working this hard, yeah, you get what you deserve.
โอเคนะ เดี๋ยวผมก็
Yeah,
จะหาท่อ
I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me,
ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้อง ตัดไม้ไผ่เป็นสัดส่วนก่อนนะครับ ผม คือผมจะเอาสองท่อนนี้นะครับผม
money, and she knows that I live lavishly.
เนี่ยสองท่อนนี้นะครับผม
Uh,
โอเคเดี๋ยวเราตัดไม้ไผ่กันเลยนะครับผม
I'm cold inside, give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand.
โอเคนะผม
I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran better than anybody else who tests me.
ก็จะตัดออกสองท่อนเลย นะผม
I'm ready, looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending. Now I'm spreading and getting my name out now, yeah, they hearing me loud. All the crowds repping the sound, I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing, yeah, rookie of the year, I'ma keep it one hundred, cold-blooded, no budget, from nothing to something, I ain't bluffing, I got a full hand and a
โอเคนะผมเราตัดหัวนะ ครับผม แล้วก็ตัด ท้ายออกอย่างนี้แล้วนะผม ผมก็จะตัดตรงนี้นะครับผม
I ain't gonna stop till I'm at the top, man.
เนี่ย
Every single drop got me feeling awesome.
ท่อน นี้นะ
I'm about to pop, started from the bottom, yeah.
แล้วก็จะทำ
I wanna live,
เจ้าตัวนี้นะครับผมมาทำปลายกลวยนะครับผมจะเป็นแบบว่า
I'm cold inside.
แนวท่อ ฟ้าลั่นเลยนะครับผม
Give all I have just to feel alive. I fight to live,
ตัดหัวตัดท้ายก่อนนะครับ
I fight to strive.
ผมทำท่อยาวๆเลยนะครับผม
One day I'll have what I want in life.
นี่นะผมหัวก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะตัดตรงนี้นะครับผม ตัดขอบตรงนี้ออกแล้วก็จะหาผมว่าเอาสั้นๆก็ได้นะนี่ตัดตรงข้อตรงนี้ก็ได้ เอาสั้นๆเลยครับ ขี้เกียจทำยาวครับผมโอเคท่อนนี้เราจะเอาไว้นะครับผมเอาไว้ อี พี หน้านะครับผมว่าผมจะมาทำอะไรนะครับผมเราจะท่อนนี้นะครับผมเราได้ทำการตัดออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมนี่นะ เดี๋ยวผมก็จะเอามีด ขวานหัวขวานตูดมันนะผม เดี๋ยวเราเรามาลอง เราลองไม่ทำกลวยดูนะผม ขวานปากนะ ว่าผมตัดตรงนี้ออก เดี๋ยวเราจะใส่คอท่อไม่ได้นะครับ นี่นะครับผมก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าคอท่อได้ไหม นะครับ ถ้าควันออกอีกก็น่าจะเข้าได้ โอเคนะผม เดี๋ยวผมก็จะพาไปลองกันเลยนะผม ท่อไม้ไผ่นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมก็จะตัดเป็นตอนลองกันเลยนะครับผม ไป โอเคนะผมเรามาถึงทุ่งนากันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ผมจะเป็นท่อไม้ไผ่ของเรานะครับผม นี่ที่ผมได้นี่นะผมจะเป็นท่อไม้ไผ่ของเรานะผมที่ผมได้ทำมานะ ก็จะมีประแจถอดท่อนะผม เดี๋ยวผมก็ขอเนี่ยถอดท่อก่อนนะโอเคนะผมเราก็ได้ถอดท่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม ให้เราจะเอาท่อไม้ไผ่มาสุบกันเลยนะผม ไม่รู้ว่าจะสุบได้เปล่านะครับผม มันสุบไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตทำให้มันสุบได้ก่อนนะผม โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ได้มันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เออคือตรงนี้แตกแล้วสุบเข้าแต่ไม่เป็นไรนะมันยังมีเยื่ออะไรของมันไม่รู้ มันก็จะออกตรงนี้เหมือนเดิมนะผม นี่นะครับผม ท่อไม้ไผ่ครับท่อไม้ไผ่อะ โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะครับผมชัดๆเลยนะครับ <laughs> เสียงดังเหมือนท่อแตกเลยนะครับผม โอเคนะผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่ง กดแชร์ด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะผม คลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวตำรวจมาจับ